สวัสดีค่ะ สวัสดีแบบงามๆนะคะ วันนี้เราจะมารับประทานอาหารพม่านะคะ วันนี้เราจะจวกเมียมาฮอง เมียมาฮองแปลว่าส้มตำของเรานั่นเองค่ะ เราจะใช้วัตถุดิบของเราที่เป็นมะละกอเหี่ยวนะคะ และเราก็จะปนกับอีกสิ่งหนึ่งคืออันนี้ คืออะไรวะ ยอดมะพร้าวนะคะ ขออนุญาตสับมะละกอก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ยากนิดนึง เพราะว่ามะละกอมันมีความเหี่ยว มันก็จะไม่ได้มีความกรุบกรอบ เหมือนวันแรกๆที่ซื้อมานะคะวันนี้เราจะทานแบบผสมกับปลาร้านะคะ แต่จะไม่ทานเผ็ดมาก เพราะว่าเราไม่ได้รับประทานอาหารเย็น ทานแค่นี้พอนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว กินน้ำหมูหมกค่ะใส่พริกแห้งนะคะ แล้วก็ใส่พริกอันนี้เข้าไปด้วย มันจะได้โขลกง่าย ใส่ไปแบบนี้เลย อุ๊ยเราจะใส่ผงชูรส หมดแล้วด้วย ใส่สักสิบหยด อ๋อหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศ เราจะใส่มะเขือเทศถอนะคะ ใส่แบบทั้งหมดเลยละกัน ใส่น้ำตาลก่อนดีกว่า เนื่องจากน้ำตาลมันมีความหนืดมันก็จะละลายช้า โอ๊ย เหนียวมาก ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะบี้มะเขือเทศ เพราะว่าเราต้องการรสชาติแล้วก็กลิ่นของมะเขือเทศนะคะ รสชาติของมะเขือเทศจริงลักษณะแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็มีความหวานๆเลี่ยนๆนิดๆ อืม จะใส่เสื้อผ้านี่แหละ เพราะว่าเราเป็นคนสกปรก ตามคอนเซปต์เลยนะคะ แล้วก็จะบี้มะเขือเทศ น้ำตาลให้มันละลาย มะเขือเทศมันก็จะมีความแย่ๆแล้วก็จะมีความเปรี้ยวๆของน้ำมะเขือเทศออกมานะคะ ใส่น้ำปลาตาทิพรสสักกระจิตหนึ่ง แล้วก็ใส่ปลาร้า ปลาร้าจะมีความข้นหนืดประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เราจะทำรุนแรงไม่ได้เนื่องจากครกเรามันค่อนข้างจะแคบ มันไม่ได้เป็นครกที่ใหญ่หรือว่ามีภาชนะที่เป็นแบบ cover เราก็ต้องค่อยๆ ซึ่งตอนนี้น้ำตาลเรายังเป็นก้อนอยู่เลยนะคะ วันนี้เราทานอาหารแบบค่อนข้างผิดหลักโภชนาการมากๆ เนื่องจากไม่ได้ทานข้าวนะคะ และตอนนี้ท้องว่างมาก และเราก็กินอาหารที่เป็นอาหารรสจัดจ้านอาหารเผ็ดร้อน อีกสักพักนึงมันก็จะมีเอฟเฟกต์ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีเกลือแร่แล้วก็น้ำยา ไม่ใช่น้ำยาเป็นยา ยาธาตุน้ำขาวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่มีหรอก น่าจะมีแค่เกลือแร่ หากเกิดอาการท้องเสียนะคะ มันก็จะได้ใช้แบบทันทีทันควัน ใส่เม็ดกระถินเข้าไปก่อน ใส่ก่อนครึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยโรยหน้าอีกครึ่งหนึ่งนะคะ มะละกอเราก็จะใส่เข้าไปเลย ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย ใส่มะละกอบวกกับอันนี้นะคะ เป็นยอดมะพร้าว พอกินไม่หมด มันก็จะกระเด็นใส่ขาใส่แขน เราต้องเคล้ามันก่อนนะคะ เราจะตำจนกว่า เอ่อ ตัวเส้นมะละกอกับตัวยอดมะพร้าวมันยุบตัวลงนิดนึงนะคะ สีสันสวยงามมาก ชึบ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเทให้ดู อืม สีแบบสวยมาก นะคะ เราก็จะแต่งหน้าด้วยเม็ดกระถิน เม็ดกระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า นี่ค่ะ เราจะแต่งหน้าด้วยเม็ดกระถินริมรั้ว ใส่แบบนี้เลยนะคะ นี่คือส้มตำของเราดมกลิ่นก่อน กลิ่นดีมากเลยนะคะ เพิ่ม texture อีกหนึ่งความกรุบกรอบ นั่นก็คือถั่วลิสงคั่ว จะไปไหน แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนช้อนนะคะ เป็นคนที่ใช้แบบอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารสิ้นเปลืองมาก เนื่องจากซื้อช้อนส้อมมาแล้วก็ต้องใช้มัน สีมันสวยมากเลยนะคะ อยากให้ดูใกล้ๆ นี่เห็นปะ ชิมน้ำมันก่อน เผ็ด กินคู่กับแป้งทอด อืม ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อืม